อ้าวปิดไฟแล้วนะคะ ยังเดือดปุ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 ดอยู่นะคะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า
เอาเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ มีมะเขือเปราะแล้วก็พริกแดงพริกเหลืองนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้า ก็เป็นกระเพราด้วยนะคะ กระเพรากับโหระพา อ่ะอันนี้ก็คือมะเขือที่เราหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือกับมะนาวไว้นะคะ กะเพราที่เราเด็ดไว้แล้วนำมาล้างให้สะอาดเลยจ้า อันนี้ก็คือพริกที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมที่จะผัด
สวัสดีค่ะ Yana Tason ค่ะ วันนี้ยายนาจะมาแกงเผ็ดไก่นะคะ อันนี้ไก่หนึ่งตัวนะ นาสับแล้วก็หมักนะคะ หมักใส่ซีอิ๊วแล้วก็ผงไก่น้ำตาลทรายแดงแล้วก็แป้งมันนะคะ อ่า เพื่อให้ไก่มีรสชาตินะคะ อ่า มาดูอันนี้พริกนะคะ พริกเหลืองพริกแดงแล้วก็พริกเขียวนะคะ จะเป็นพริกชี้ฟ้าหน้าเขียว อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงของเรานะคะมะเขือเปราะแช่น้ำเกลือนะคะ อันนี้ แล้วก็มีกระเพรากับโหระพานะคะ นี่เลย แล้วก็มีกะทิด้วยนะคะ วันนี้เรามาแกงเผ็ดกันจ้า มาลงมือเลยจ้า อ่านะเอากะทิใส่หม้อนะคะ ค่อยๆคน พอเขาเดือดก็ใส่พริกแกงลงได้เลยนะคะ อ่ะกะทิของเราก็ร้อนแล้วนะคะ ใช้ไฟเบาๆเนาะ อ่ะนะก็ใส่เป็นพริกแกงเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพริกแกงเผ็ด จะไม่ใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่าที่ฮ่องกงเราจะทานเผ็ดมากไม่ค่อยได้นะคะ เผ็ดนิดๆได้เลย อ่ะพอกะทิแตกมันดีแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ เราจะไม่เน้นให้เขามันมากนะคะ อ่า แค่ว่าให้มีกะทิก็พอนะคะสำหรับวันนี้นะ อย่าอย่าเพิ่งไปคนเขานะคะ ปล่อยเขาไปก่อน อ่ะพลิกพลิกหน่อยนึง หม้อยายนาก็กระเดิงดับ อ่ะน่าจะใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ คือเราไม่ต้องการให้มีกะทิเยอะนะคะ ดังนั้นใส่น้ำร้อนลงไปเลย ต้องเป็นน้ำร้อนนะคะ อ่ะไม่ต้องคนนะ อ่ะพอน้ำเดือดแล้วนะคะ ค่อยๆเขี่ยแค่นี้ก็พอนะ อ่ะทีนี้นะก็จะใส่เป็น อันนี้จะเป็นผงไก่นะคะ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายแดงอีกสองช้อนชา ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ลองชิมดูก่อน เพราะว่าวันนี้เราจะไม่ผัด อ่าให้ มีกะทิเยอะนะคะ เมื่อกี้เป็นเกลือนะคะ หนึ่งช้อนชา ให้ไก่สุกเราก็จะได้เอามะเขือใส่นะคะ อ่า ตอนนี้รสชาติก็ได้แล้วนะคะ น่าใส่เป็นผงนัวเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายแดงแค่นั้นนะคะ อ่า เราจะทำแบบรสชาติของคนฮ่องกงนะคะ จะไม่เผ็ดมากแล้วก็จะไม่เข้มข้นด้วยกะทิมากนะคะ เอาแค่พอเจือจาง อ่า ทีนี้เราก็จะได้ใส่เป็นมะเขือนะคะ ใส่มะเขือเลยนะคะ อ่าเดือดได้สักครู่หนึ่งแล้วนะคะสำหรับใส่มะเขือลงไป ทางฮ่องกงเขาจะกินมะเขือสุกนะคะ จะไม่กินมะเขือกรอบเหมือนทางเมืองไทยเราเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องทำให้สุกนิดนึง อ่าทีนี้ก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ มีกระเพรากับโหระพาจ้า แล้วก็ตามด้วยพริก นะคะ อ่ะค่อยๆคน นะคะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับแกงไก่นะคะ แกงเผ็ดไก่ในต่างแดนของเราวันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับบ้าน Yana Tason ด้วยค่ะ อ่า น่าทานมากเลย